สวัสดีครับทุกคนและสำหรับเกม Roblox Map Creature of Sonaria ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำการเล่นกันกับเจ้า Buff Eulopii นั่นเองนะครับผมตัวละครที่เขาเพิ่งได้รับทำการ remodel มาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมเมื่อไม่นานมานี้เนาะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปให้ดูกันนะครับว่ามันจะเล่นสนุกกันแค่ไหนกันเชียวนะครับแล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Buff Eulopii ตัวนี้ผมก็ได้ทำการนะครับผมให้แต่งสีเป็นเจ้า Kong 2024 นั่นเอง ซึ่งสีนี้นะครับผมก็แต่งโดยบล็อกโกทีวีนะครับผมนะก็จะมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะเรียกว่า Kong Lopii กันแล้วกันนะครับทุกคนนะเฮ้ยแปลกๆไหม <laughs> ซึ่งนะครับผมตัวโมเดลก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะเป็นตัวอ้วนใหญ่ๆนะเท่ๆแล้วก็ดูเหมือนกับเป็นนักกล้ามอะไรประมาณนี้นะแล้วก็จะมีทางด้านของถุงมือตรงนี้นะครับที่แต่งสีให้เหมือนกับ Beast Glove นั่นเองของเจ้า Kong 2024 นะแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละคร semi aquatic นะครับผมแล้วก็เป็นตัวกินพืชขนาด tier 4นั่นเองนะครับแล้วก็ stat ต่างๆทุกคนสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะนี่ damage อะไรเอ่ยแล้วก็ passive skill อะไรต่างๆเนาะแล้วก็ active ability ต่างๆนั่นเองโอเคครับทุกคนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้า Kong Lopii ตัวนี้นะครับผมไปกันครับมาครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โห มาถึงก็มาเกิดกันที่ทะเลทรายกันเลยทีเดียวซึ่งเดี๋ยวนะครับผมจะเดินทางไปตรงนี้กันดีกว่านะครับผมไปดูซิว่ามันจะมีตัวอะไรให้เราไล่ตีหรือว่าตัวอะไรจะมาตีเราบ้างหรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งโอ้โหตัวละคร Buff Eulopii ตัวนี้นะครับผมก็บอกเลยนะว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ remodel มาแล้วก็ทำให้มันดูดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับเป็นเหมือนกับน้องตัวเล็กๆไม่ตัวเล็กสิตัวใหญ่ๆนะครับแบบปุ๊กลุกปุ๊กลุกน่ารักนั่นเองนะครับผมอ้วนอ้วนอวบๆนิดหน่อยนะซึ่งก็ตอนนี้ผมก็แต่งสีมาเป็นแบบ Kong 2024 เห็นไหมเดี๋ยววันนี้ไปลอง roleplay กันดูนะครับว่าคนอื่นๆเนี่ยจะมองว่าผมเป็นตัวอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะนี่โอ้ยกระโดดได้ด้วยโอ้ยโอ้ยท่านี้ทุกคนเหมือนในหนังเลยท่าคองกระโดดโอ้โหแสดงว่า Buff Eulopii ตัวนี้กระโดดได้นะแล้วก็ทุกคนตรงนี้เลยนะจะมีเป็นท่า grab ด้วยนะครับแล้วก็ท่า earthquake นั่นเองนะโอ้ยไม่ธรรมดานะครับเนี่ยแต่ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตคลุกโคลนกันหน่อยปึ๊บ นี่ <laughs> คือแบบว่านะเหมือนคองจัดๆเลยทุกคนนี่โอเคเรียบร้อยครับผมแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในฤดูหนาวนะครับมันก็เลยทำให้ติดสถานะ frostbite ด้วยเว้ยเฮ้ยโอเคหายละไม่รู้มันจะติดอีกหรือเปล่าโอ้โหตอนนี้ฤดูหนาวด้วยนะแล้วก็ตอนนี้ผมใส่สัตว์เลี้ยงมาเป็นวอยนั่นเองนะครับอาจจะลด speed นิดหน่อยแต่ว่าได้ damage มาก็ถือว่าโอเคแหละเฮ้ย นั่นมันอะไรวะนั่นล่ะ ออกซิทาลิสนะครับผมโอ้โหผมบอกเลยตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วเฮ้ย ดีนะเนี่ยทุกคนเราเห็นก่อนอะไม่งั้นก็คือเฮ้ย โอ้มีลูกด้วยเหรอผมว่าลูกมันแน่นอนเลยอะโอ้โหดีนะเนี่ยเราเห็นมันก่อนอะเกือบแตกไปทุกคนเพราะฉะนั้นเราไปอีกทางหนึ่งดีกว่าครับผมอย่างที่ว่านะครับตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละคร semi aquatic นะในน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะน้องก็จะแบบน่ารักน่ารักว่ายน้ำแบบนี้ได้เลยเฮ้ยมีโคยคิโอ้โหสองตัวไม่น่าจะไหว มี spacebar ไว้ตรงนี้เฮ้ยมีท่าพุ่งด้วยนะครับผม Buff Eulopii ตัวนี้ เฮ้ยแจ่มแมวเฮ้ยน่าจะสู้ไม่ไหวว่ะถ้าเป็นไอตัวโคยคีเนี่ยผมว่านะวันนี้เราต้องไปตรงไหนดีไม่แน่ใจว่ามีคนไหมนะครับเดี๋ยวเราไปทะเลทรายดีไหมเอ้ยไม่ใช่สิไปภูเขาไฟดีไหมตรงนี้หรือว่าตรงนี้ดีไปตรงนี้ดีกว่านะแต่ว่าเราจะว่ายน้ำไปดีไหมแต่ผมว่ามันต้องเสี่ยงนั่นแหละถ้าไม่ไหวก็ลองดู เมื่อกี้เหมือนมีโคยคิหรือเปล่าตัวนึงไม่แน่ใจนะเดี๋ยวว่ายขึ้นไปก่อน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ผมต้องใช้ speed ในการว่ายปุ๊บไปแล้วครับผมขึ้นทีเดียวโอ้โห โคตรไกลเลยนะครับผมอ่ะเฮ้ยเจอเบอร์รี่พอดีเจอผลไม้พอดีเดี๋ยวเราแวะกินกันนิดนึงแล้วกันเพื่อเพิ่มพลังงานก่อนตอนนี้ผมได้สถานะมาด้วยนะแล้วก็กำลังหิวพอดีเลยแล้วก็เริ่มจะหิวน้ำแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ค่อยมีคนเว้ยเฮ้ยคนน่าจะไปหมกกันอยู่สักที่ไหนสักที่หนึ่งนะ ตรงนี้มีคนไหมเอ่ยเฮ้ยนี่ไงโอ้โหมาแล้วม็อกเฮ้ยตัวม็อกกับทุกคนกับอะไรนั่นน่ะ Hylian Warden ป่ะนั่นน่ะเฮ้ยทุกคนคิดว่าผมสู้ไหวเปล่าวะ Hylian น่ะน่าจะยังไม่โตป่ะตอนนี้ผม Elder แล้วด้วยมีม็อกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้นะฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> วันนี้เล่น no play แล้วกันนะไม่ต้องไปเล่นตีใครดีกว่าดูซิจะมีใครว้าวกับผมบ้างเฮ้ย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 ตอนนี้หมอกลงพอดีแล้วก็มีไอ้นี่อีกแล้วกลัวจะมีตัวล่องหนอีกทุกคน ฮัลโหลฮัลโหลเป็นไงคองอันนี้ก็คิดว่าเป็นอะไรดีวะเนี่ยตัว จิ้งเหลนเหรอหรืออะไรดีเฮ้ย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 หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนไปทักทายเพื่อนหน่อยอันนี้คือวิ่งเข้าไปหานะทักทายทักทายทักทายฮัลโหล ฮัลโหลโอ้ยดีหมดเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาดีกันแล้วดีกันแล้ว เฮ้ยดีกันแล้วเอาด้วยเอาด้วยโอ้ย800โอ้ย700โอ้ยแรงจัดโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยครับ1ตัวโอ้ย700ตีแรงมาก โดนโดนโดน เฮ้ย Warden นี่มัน Warden นี่วะไหวเปล่าวะต่อเฮ้ยเฮ้ยมีแววจะไหวมีแววจะไหวเฮ้ยเกือบได้ผมว่าไหวนะเนี่ย ไปแล้วมันหนีไปแล้วว่ะโอ้โห กะว่าจะสงบสงบหน่อยนะครับทุกคนนะมาเจอดอกนี้ก็คือไม่สงบแล้วเฮ้ย Warden หนีไปแล้วว่ะน่าจะเป็นตัว Warden นะเฮ้ย ว่าไง ว่าไงฮัลโหล <laughs> มาแบบนึกว่าอ่อนโยนนะครับไม่อ่อนโยนเมื่อกี้ผมช็อกไว้กลางวงเลยอะแล้ววงแตกเลยอะ มาครับจังหวะนี้ aggressive มาก่อนผมว่ามันอาจจะลงมาตีผมอีกก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ตรงนู้นจะมีเป็นทางด้านของโทเค็นไปเก็บโทเค็นก่อนดีกว่าแล้วก็มีมิจูมาตรงนั้นอะไปดีกว่ากระโดดไปปุ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยครับผม Mega Exploration Token เฮ้ยเดี๋ยวก็มีปูตรงนี้โอ้โหเราน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับสำหรับเจ้าปูตัวนี้แล้วก็ระวังนะเฮ้ยผมว่าผมสู้ได้นะเมื่อกี้ damage แรงจัดเลยแล้วก็โอ้โหอะไรเนี่ยทำอะไรกันเพื่อนโอ้โหขอแจมด้วยแล้วกันจังหวะนี้ชาร์จครับชาร์จไปแล้ว ว้า ชาร์จ เอาด้วยเอาด้วยเรียบร้อยครับผมแตกหนึ่งตัว <laughs> เป็นไงล่ะคองโคตรโหดเลยนะครับแต่ว่าเสียดายนะมันชกมือซ้ายนะครับไม่ชกมือขวาเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวละครเราไม่ค่อยได้ใช้มือขวาที่เป็นถุงมือบีดกลบเท่าไหร่นั่นเองนะเสียดายเฮ้ยไม่ ตัวเมื่อกี้เป็น Warden ผมว่าเอ้ยเอ้ยไม่จุอะไรโอ้โห เข้ามาอย่างนี้ก็ถวายผางเลยละสิ <laughs> นะครับโอ้โหในวันนี้บอกว่าจะมาเป็นแบบอารมณ์ดีไม่ตีใครไว้เฮ้ยสรุปตีไปกี่คิวแล้ววะเนี่ย ตรงนู้นก็จะมีทางด้านของปูอยู่หนึ่งตัวด้วยนะเป็นปูสีขาวเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าเราเข้าไปหาปูเนี่ยผมว่าเราน่าจะเป็นอาหารได้กับปูนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เราจะไม่ไปยุ่งดีกว่าเราก็จะไปทางนี้เหมือนเดิมไปในที่ที่เราจะไปเมื่อกี้ยังไม่ได้ไปเลยนะโอ้โห bye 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 <laughs> เห็นอย่างนี้แล้ว bye bye เลยคือหนีปูไปเจอปูนี่คือยังไงวะเนี่ยแต่ผมคิดว่าเราน่าจะวิ่งหนีได้ค่อนข้างที่จะไวนะครับโดยเฉพาะไอ้เจ้าตอนนี้เวลาวิ่งเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะไวอยู่เหมือนกันนะปูมันน่าจะตามไม่ทันหรอก มั้งนะเฮ้ยนี่ปุ๊บปุ๊บหลบก่อนปุ๊บนอนเลยนอน <laughs> นอนในหญ้าโหตัวเล็กมากมั้งเนี่ยอันนี้อันตรายครับทุกคนไม่น่าจะไหวไม่ขอยุ่งกันแล้วกันเพราะว่าเลือดเรามี 5,000 เองน่าจะเลือดน้อยกว่ามันนะแล้วก็มันล่องหนอีกเห็นไหมโอ้โหล่องหนอีกไปดีกว่าโอ้โหไม่มีใครแบบทักว่าผมเป็นคองเลยหรือไงวะเนี่ยเสียดายจังนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเออมีม็อกตรงนี้ตัวนึง น่าจะตัวเมื่อกี้แน่นอน กินน้ำก่อนวิ่งกับใครตอนนี้น้ำอร่อยนี่เติมพลังให้ร่างกายนะครับร่างกายเรากำลังจะขาดน้ำเฮ้ยเมื่อกี้ม็อกเอาไหมเอาไหมทุกคนคิดว่าผมสู้ม็อกไหวเปล่าวะ เอาป่ะลองป่ะเดี๋ยวไป earthquake ใส่มันเลยอะ ฮึบโดน เอ้ยไหวไหม ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวว่ะเฮ้ยไม่ไหวว่ะเฮ้ยหรือว่าไหว ลงน้ำลงน้ำมันทำไหมทันไหมทันไหมทันไหม ทันไหมลงน้ำเฮ้ยทันอยู่ เฮ้ย เฮ้ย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 ว่ายน้ำก็ผมสับตีแตกจังหวะนี้โอ้โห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 สับตีแตกเฮ้ย เฮ้ย เกือบไปเฮ้ยไม่ไหวเหรอสู้ม็อกไม่ไหวเหรอแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าตัวม็อกตัวนี้มันค่อนข้างที่จะกัดเร็วมากๆเลยอ่ะ โอ้โหเกือบแล้วครับผมเกือบไปแล้วเมื่อกี้อุ้ย injury ซะแบบว่านะเกือบไปนะครับหัวใจจะวายอะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรตอนนี้เราพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันดีกว่าทุกคนมาครับทุกคนตอนนี้ก็ตัดภาพมาอีกทีนึงนะครับผมว่าจะไปทำการสำรวจตรงกลาง map กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่ามันจะมีตัวอะไรกันบ้างเนาะแล้วก็เมื่อกี้ครับผม <laughs> โอ้โห ผมว่ายน้ำจากตรงนู้นใช่ไหมเมื่อกี้แล้วก็มาเจอตรงนี้ปุ๊บโอ้โหขึ้นมาก็เจอปูอีกแล้วเฮ้ยแล้วก็โอ้โหมีบึงการว่ะ บึงการหนึ่งตัวตรงนี้นะครับเดี๋ยวดมกลิ่นก่อนเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าอาจจะมีเป็นตัวล่องหนอยู่ก็เป็นไปได้นะเฮ้ยผมว่าผมต้องเล่นใกล้น้ำว่ะน่าจะพอหนีได้อยู่ปูตอนนี้ไม่มีท่าพุ่งแล้วโอเคมีปูว่ะปูมาว่ะไปแล้วปูมาผมก็หนีดีจังหวะนี้ ตรงนี้จะมีตัวอะไรไหมเนาะมาสำรวจกันอีกสักครั้งหนึ่งนะมาดูแบบสอดแนมเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าถ้าเข้าไปเนี่ยน่าจะไม่น่าจะรอดกลับมานั่นเองเนาะมีอะไรไหมเอ่ยเห็นไหมเห็นไหมมีอันนี้ยังอยู่ไอตัวล่องหนนะยังอยู่นะครับ แล้วก็จริงๆมันจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะตัวหนึ่งอะตัวเมื่อกี้ตัวสีชมพูอะชมพูม่วงๆอะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะยังอยู่หรือเปล่านะดมกลิ่นไว้ก่อน โอ้โห อันตรายเหมือนกันเฮ้ยตอนนี้ปูมาแล้วครับผมปูมาแล้วดูสิว่าศึกครั้งนี้จะมีใครเปิดหรือเปล่า น่าจะมีอยู่ละมั้งผมขอรอดูอย่างเดียวละผมไม่สู้หรอกคนนึงอ่ะ น่าจะไม่ไหวเดี๋ยวแวะกินหญ้าแป๊บนึง เอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยมาครับผม aggressive แล้วปู มัน aggressive แล้วแต่น่าเสียดายนะครับทุกคนนะไม่มีใครเห็นเป็นแบบสีคองกับผมเลยนะครับไม่มีใครมาแบบเอ้ยนี่มันคองนี่หว่าเลยนะครับผมจบเลยผมนะ EP นี้นะ Kong Lopii <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาเล่น roleplay เป็นตัวละครตัวนี้ให้ดูกันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับทุกคนนะเอ้ยเอาตีกันแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วโอ้ยกำลังสนับสนุนเอาสิ ผมรอดูเลยเอาดูซิว่าใครชนะผมเชียร์ปูก็แล้วกันนะครับปู2ตัวแบบนี้เอาดิ <laughs> โอ้ยปู3ตัวเฮ้ยผมบอกเลยแพ็คเดียวกันแน่นอนมาแล้วครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับผมบึงการแตกครับผมเฮ้ยไม่ใช่ดิเฮ้ยเอ้าโอ้โหตีกันมั่วแล้วตอนนี้เอ้าเฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ปะพวกเดียวกันนี่หว่าน่าจะคนละฝ่ายกันนะเพราะว่าเนี่ยปูนี่ก็ตีอ่ะแล้วก็แล้วก็ตัวนี้ก็โดนตีเหมือนกันเมื่อกี้ยังไงวะโอ้โหแต่ว่านะครับน่ากลัวมากๆเลยเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตไม่ไปยุ่งกันแล้วกันเนาะขออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนั่นเองนะครับดูซิจะเปิดหรือเปล่า ดูซิใครชนะ ผมถ้าผมวิ่งเข้าไปแล้วกดท่า2จะเป็นยังไงวะ ไม่รู้มันบล็อกได้หรือเปล่าแต่ว่าไม่เสี่ยงดีกว่านะ โอ้ดูสิน่าจะมาด้วยกันนะครับผม2ตัวนี้เนี่ยไปละไม่ยุ่งดีกว่าโหดูคาบเนื้อแบบว่าจัดเต็มมาเลยนะ <laughs> โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในการเล่นเจ้า Kong Lopii ตัวนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปวิดีโอคลิปต่อไปนะครับผมและเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาเล่นตัวละครอะไรอีกนั้นก็รอติดตามได้ต่อไปในอนาคตเลยนะครับทุกคนสำหรับ EP นี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ